เออเพชร
หึ
เพชรรู้เปล่าว่าข้าวที่เป็นหมันกับข้าวปกติอ่ะข้าวชนิดไหนเอาไปทำพันธุ์ข้าวลูกผสมได้
ก็ต้องข้าวพันธุ์ปกติดิ
แอดผิดต้องเป็นข้าวที่เป็นหมันถึงเอาไปทำพันธุ์ข้าวลูกผสมได้
แล้วมันจะดีกว่าข้าวพันธุ์ปกติยังไง
ไม่บอก
เฮ้ยท็อป
ไปดูดิ
ข้าวเป็นพืชที่ผสมตัวเอง เวลาที่ดอกข้าวบานออกมานะคะเขาผสมตัวเองเรียบร้อยแล้ว การที่จะให้ได้ข้าวลูกผสมเกิดขึ้นก็คือจะต้องเอาละอองเรณูของดอกข้าวดอกนั้นนะคะออกให้หมดแล้วถึงเอาละอองเรณูจากต้นพ่อเข้ามาใส่ ซึ่งวิธีการนี้ค่ะมันจะยุ่งยาก ดังนั้นก็เลยได้มีการนำเอาข้าวที่มีการกลายพันธุ์ ซึ่งเขาจะ เป็นหมันถ้าปลูกในที่ร้อน แล้วก็จะติดเมล็ดดีถ้าปลูกในที่เย็น คือถ้าเมื่อเราต้องการที่จะสร้างข้าวลูกผสม ก็จะปลูกข้าวสายพันธุ์นี้ค่ะ ในสภาพที่ร้อน ปลูกต้นพ่อข้างๆ ละอองเกสรจากต้นพ่อก็จะปลิวมาผสมกับต้นแม่ ผลที่ได้ก็คือได้เม็ดลูกผสมเกิดขึ้นโดยง่ายอะค่ะ ข้าวลูกผสมจะให้ผลผลิตสูงกว่าข้าวพันธุ์แท้ ซึ่งนอกจากผลผลิตจะสูงแล้วลักษณะอื่นๆก็จะดีกว่าข้าวพันธุ์พันธุ์แท้ทั่วๆไปด้วยค่ะ ซึ่งจะรวมถึงความทนโรค ทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม นอกจากนั้นข้าวลูกผสมก็สามารถปรับให้มีลักษณะต่างๆที่เราต้องการได้ง่ายอะค่ะ
ข้าวที่เรากินอยู่ทุกวันนี้นะคะ นอกจากที่จะให้คุณประโยชน์เรามากมายแล้วค่ะ ก็ยังซ่อนความมหัศจรรย์ไว้อีกด้วย นักวิจัยเนี่ยก็สามารถที่จะคิดค้นวิธีได้อีกเยอะเลย
ใช่แล้วครับถ้าช่วยกันแบบนี้นะครับอนาคตข้าวไทยเนี่ยสดใสอย่างแน่นอนครับ
แล้วคุณผู้ชมทราบไหมคะว่า นักวิจัยใช้วิธีใดในการทำให้ข้าวเป็นหมัน
ใครทราบคำตอบแล้วนะครับส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับรายการของเรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วยครับ
สนับสนุนรายการโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร
รู้ไหม
องค์การมหาชน